กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับนะสายเบญจภาคีครับพี่มาแบ่งปันกันนะครับมาประมาณสัก20กว่ารายการเช่นเคย นะครับนะก็ฝาก ช่องทางการติดต่อครับพี่เบอร์โทรไลน์ ID นะครับนะ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับโปรไฟล์รูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับนะเบอร์โทรครับ0620890157ครับไลน์ดีครับพี่ 0620890157 เช่นเดียวกัน นะครับนะหรือจะเป็นสแกน QR Code ครับพี่สามารถสแกน QR Code ได้ นะครับนะขอลิงก์ขอไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมครับ สามารถสแกนเข้ามาเพื่อนๆกันได้เลย นะครับนะสนใจ EP ไหนรายการใดนะครับนะ แจ้งให้เรียบร้อยนะครับพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ นะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านะครับพี่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่ นะครับมี20กว่ารายการวันนี้เนื้อสวยๆนะครับพี่นะเนื้อสวยๆนี่ครับนี่ หมายเลขหนึ่งครับพี่หมายเลขหนึ่งเป็นพระผงสุพรรณนะครับนะเนื้อมันๆนี่ครับพระเนื้อดิน นี่ นะครับมีมดด้วยนะพี่นะนี่ พระผงสุพรรณนะครับนะรายการแรก นี่ครับพี่เนื้อหามันๆสวยๆเลยนะครับนะ นะครับหมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่ง <coughs> นี่ครับผมหมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปหมายเลขสองหมายเลขสองเป็นพระนางพญานะครับนะเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็ก นะครับนะเป็นพิมพ์ อกนูนเล็กนะครับนะพิมพ์เล็กนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายลอยๆเลยนะพี่นะเนื้อหามันๆนะครับ นางพญาพิมพ์ อกนูนเล็ก คาบเนื้อหาเก่าๆสวยๆนะครับพี่นะ นี่ นางพญาพิมพ์เล็กครับพี่ๆองค์นี้ นะครับเป็นพิมพ์อกนูนเล็กนะพี่นะพิมพ์อกนูนเล็กหมายเลขสองนะครับหมายเลขสอง นะครับนี่ ไปกันแบบไวๆเลยเนาะพี่เนาะ ต่อไปครับพี่หมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นพระลีลากำแพงนะครับนะเม็ดขนุน ลีลาเม็ดขนุนพระกำแพงนะครับนี่ เนื้อดินนะครับพี่นะเป็นเนื้อดิน รายการที่สามครับ นะครับเม็ดกรวดนะครับนี่ดินกำแพงนะครับนะ เนื้อสวยๆเลยครับพี่เนื้อสวยๆเลยนะ เม็ดขนุนพระกำแพงก็นานๆจะได้เจอนะพี่นะนานๆจะได้เจอนะครับสำหรับ ลีลาเม็ดขนุน ถ้าดูองค์ไหนแบบฟอร์มพอไปได้นะพี่นะเนี่ยดูไปแบบฟอร์มพอไปได้เนี่ย นะครับแล้วน้องก็จะเอามาแบ่งปันกับพี่ๆครับพี่นี่องค์นี้เนื้อสวยนะครับนะ เนื้อดินพระกำแพงรายการที่3นะครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4เป็นพระคงนะครับนะเป็นพระคงองค์นี้เนื้อออกสี ขาวนะพี่นะเนื้อออกสีขาวแล้วก็มีคราบแบบดำๆประมาณนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับนี่พิมพ์โพ ใบโพชัดเจนนะครับ นะครับนะพิมพ์ใบโพเนี่ยชัดเจนมากๆนะพี่นะ เนื้อดินเช่นเดียวกันครับพี่องค์นี้สมบูรณ์เลยนะครับพี่นะสมบูรณ์เลย พระคง ลำพูนนะครับนี่ เนื้อดินสีขาวนี่หายากนะครับ นี่ครับผม <coughs> หมายเลข4นะครับหมายเลข4นะสวยสมบูรณ์ไม่มีบิ่นนะครับพี่ไม่มีบิ่น นะครับ ต่อไปหมายเลข5หมายเลข5เป็นพระนางพญานะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์เทวดามีสร้อยด้วยนะพี่นะ เขาเรียกเหมือนแบบมีสร้อยสังวาลนะครับเนี่ยองค์นี้เนื้อออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ นี่ครับเนื้อออก มีความสีน้ำตาลเข้มๆ ขอบตัดครูดนี่ครับ เป็นพิมพ์เทวดาพิมพ์เล็กนะครับนะพิมพ์เทวดาพิมพ์เล็ก นี่ครับเนื้อนี่หนึบหนับฉ่ำเลยนะพี่นะฉ่ำออกสีน้ำตาลเข้มเลยพี่ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เทวดานะครับพี่เป็นพิมพ์เทวดา สวยดีนะครับนี่องค์เล็กๆนี่ขนาด หน้าคล้องนะพี่นะขนาดหน้าคล้องเลยเลี่ยมกันน้ำนี่ให้ ภรรยานะครับลูกหลานเนี่ยคล้องได้นะพี่ สวยๆนะครับ หมายเลข5ครับหมายเลข5ต่อไปครับพี่หมายเลข6ครับหมายเลข6เป็นพระสมเด็จเนาะ นี่ครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้มีคราบลักเก่านะครับพี่นะ มีคราบลักเก่านะครับนะคราบ ดำๆนะครับแล้วก็ติดตามซอกนะครับ นี่นะครับนะมีคราบลักเก่าเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้ม นี่ครับหมายเลข6นะครับหมายเลข6เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยนี่หลังเรียบแน่นเลยนะพี่นะหลังเรียบหลังแน่นนะครับ หมายเลข6ครับหมายเลข6ต่อไปครับพี่หมายเลข7นะครับนี่หมายเลข7นะครับนะเนื้อออกแก่งขาวนะครับนะเนื้อออกแก่งขาวเลย นะครับพี่ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับนะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเนื้อออกแก่ปูนเปลือกหอยนะสีขาวๆหน่อย สวยนะครับพี่นี่ดูก้อนมวลสารนะพี่นะเป็นก้อนมวลสารนะครับ ขอบตัดครู่สวยๆเลยพี่เนื้อหา นี่ครับก็มีคราบฝุ่นก็ยังมีสภาพแบบสภาพหิ้งนะครับนะมันเป็นผ้าบ้าน นะครับ สวยงามครับพี่หมายเลข7นะครับหมายเลข7ต่อไปหมายเลข8ครับ หมายเลข8นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยดูสภาพพื้นหลังนะพี่นะนี่ครับออกแบบมีฝุ่นนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับสภาพเดิมๆบ้านๆนะครับนะสภาพเดิมๆบ้านๆ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนี่หลังเป็นหลังกระดานนะพี่นะหลังเป็นหลังกระดานนี่ครับ เห็นเม็ดมวลสารนะครับนี่เม็ดมวลสาร นี่ครับพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะพี่นะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนี่ครับ สวยๆครับพี่ หมายเลข8นะครับหมายเลข8ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข9นะครับนี่หมายเลข9เกตทะลุซุ้มนะครับนะพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้ม ขอบข้างตัดประมาณนี้นะครับ สวยดีนะพี่นะเห็นเม็ดลงเม็ดแร่เม็ดมวลสารนะครับนี่ด้านข้าง องค์นี้รายการที่9นะพี่นะรายการที่9นะครับเราก็เน้นย้ำกันตลอดนะครับนะทุก EP นะครับนะ เรามีบริการจัดส่งนะครับพี่นะเรามีบริการจัดส่ง เก็บปลายทางนะครับนะเก็บปลายทาง สะดวกรวดเร็วทันใจครับพี่เราชำระเงินที่ หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับพี่นะกับเจ้าหน้าที่ นะครับนะรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับในปริมณฑลก็ นะครับนะประมาณ1วันนะพี่นะ1วัน นี่ครับ เนื้อหาสวยๆนะครับพี่นะเนื้อหามันๆสวยๆนะครับนี่ องค์นี้หมายเลข10นะครับหมายเลข10สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับนะที่นะครับนะส่งรูปภาพมาขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับพี่นะนี่ถ้าน้องแบบว่ายังไม่ได้อ่านนะสามารถยิงโทรมาได้นะครับนะเพื่อความรวดเร็ว นะครับบางทีน้องแบบว่า ไม่ได้ยินนะพี่นะ เสียงลายเด้งเนี่ยนะครับไม่ได้ยินนะครับนี่สามารถยิงมาได้เลยนะพี่นะ นี่ครับ แล้วก็สำหรับ ที่จะส่งพัสดุนะครับพี่ๆท่านใดอยากทราบเลขพัสดุขอเลขพัสดุก็ติดต่อเข้ามาได้นะพี่นะขอรูปภาพได้ นะครับขอรูปภาพเลขพัสดุได้นะครับพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่นะนี่เดี๋ยวน้องตามให้จนกว่า จะได้รับนะครับพี่นะจะได้รับพัสดุกันองค์นี้หมายเลข11ครับพี่ นี่ นะครับสภาพหิ้งมากนะครับพี่องค์นี้ องค์นี้เป็นหลังกระดานเช่นเดียวกันนะครับนะเป็นตาปั๊มนะครับนะเป็นบางขุนพรหมหลังตาปั๊ม นะครับปกติปั๊มชัดกว่านี้นะพี่นะเจ้าของบอกปกติปั๊มชัดกว่านี้ทีเนี้ยเขาไม่ได้ใส่ถุงไม่ได้ใส่อะไรนะพี่นะ <coughs> นะพอพระเนี่ยเจอความชื้นอะไรเนี่ยพี่นะครับแล้วก็ แบบตาปั๊มก็แบบว่าเบลอไปเลยนะพี่นะเนี่ยครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับหลังตาปั๊ม นี่ครับพี่ เนื้อหาประมาณนี้เลยนะครับ หมายเลข11นะครับพี่หมายเลข11นะ หลังตาปั๊มครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข12นี่ นะครับเนื้อหาแบบ พวก แก่น้ำมันตั้งอิ๋วนะพี่นะเดี๋ยวมวลสารเยอะมากนะครับพี่นะ เห็นมวลสารเยอะมากๆเลยพี่ หมายเลข12นะครับหมายเลข12นี่ นะครับออกสีออกมีเข้มนะพี่นะสีออกแบบมีความเข้ม นี่ครับแก่น้ำมันตั้งอิ๋วนะครับนะสีเข้มๆเลยพี่ หมายเลข12ครับหมายเลข12นะครับตรงนี้ ไปกันต่อครับพี่ต่อไปหมายเลข13ครับพี่หมายเลข13นี่มีคราบกุนะพี่นะ นี่ครับมีคราบกุ เก่ามากพี่ตรงนี้ นะครับนี่เก่ากึกเลยพี่เก่ามากๆนะครับหมายเลข13ไปกันแบบไวๆเนาะพี่เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับนะที่ชมไม่ทันนะพี่ คลิปวิดีโอไลฟ์สามารถกอไปกอกลับได้นะพี่นะกอไปกอกลับได้หรือ ไม่ชัดเจนอย่างไรนะพี่นะสะดวกแอดไลน์นะครับหรือโทร ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนี่ครับ หมายเลข13นะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข14นะครับนะเราก็มีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะพี่นะเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะสวยถูกใจรายการใดค่อยรับไปนะครับพี่ นะครับรายการไหนไม่ถูกใจนะครับพี่นะ เลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะครับเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆเนาะพี่เนาะ เรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับ หมายเลข14ครับ นี่ครับพี่เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆหนึบฉ่ำ นี่ ต่อไปครับพี่หมายเลข15นี่ครับพี่ เส้นสายซุ้มอวบอิ่มนะครับนี่เส้นบังคับพิมพ์นะเส้นด้านบนนี่พี่นะครับคมชัดเลย นะครับเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับนะผิวหิ้งเนื้อมันๆนะครับ เป็นหลังเรียบนะพี่นะองค์นี้เป็นหลังเรียบครับ นะครับนะ มากันในช่วงยามบ่ายๆนะครับว่างเว้นจากภารกิจออกจากไร่จากสวนนะพี่นะออกจากไร่จากสวนนะครับนี่ หรือเป็นช่วงพัก นะครับแวะเวียนเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับนะ ตอนนี้ก็สมาชิกผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะพี่นะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่กราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่นะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลย นะครับต่อไปรายการที่16นะครับพี่รายการที่16นี่องค์นี้ก็ธรรมชาติดีนะพี่นะ ธรรมชาติดี เป็นหลังกระดานนะครับพี่เป็นหลังกระดานนะ องค์นี้ต้องจับกลัวร่วงนะพี่นะกลัวร่วงแตก ดูเนื้อนี่พี่ เนื้อสวยๆเลยครับพี่นี่ หมายเลข16นะครับหมายเลข16เนื้อสวยดีนะครับพี่นะ มียุบยุบมีย่นเนี่ย หมายเลข16ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข17นี่ หมายเลข17เนื้อสวยๆนะพี่นะวันนี้นะครับนะเป็น พระสมเด็จเนี่ยเนื้อสวย วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ครับหมายเลข17นะพี่นะหมายเลข17ต่อไปหมายเลข18หมายเลข18มีลงรักลงทองนะครับลงรักลงทองลายแตกนี่พี่ นะครับดูลายแตกลายงานนี่สวยๆเลยนะพี่นะ ลายแตกลายเขาเรียกอะไรพี่ลายแตกลายสังคโลกใช่ไหมนะครับ เป็นหลังเรียบนะพี่นะเป็นหลังเรียบนะครับ ขอบตัดทั้ง4มุม4ด้านนะครับพี่นะ4มุม4ด้านนี่ ลงรักลงทองนะครับนี่รักหนาๆเลยนะพี่นะรักหนาๆเลยครับนี่ สวยงามมากๆนะครับพี่นะสวยงามมากๆครับ หมายเลข18ต่อไปหมายเลข19นะครับนี่หมายเลข19เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ มีเส้นสายริ้วจีวรนะครับ หมายเลข19ครับพี่องค์นี้เนื้อก็เนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาดีเนื้อหาสวย นะครับ เป็น พระเก่าบ้านๆนะพี่นะนี่ครับนี่ จุดเด่นสไตล์พระบ้านๆนะครับนะผิวแบบผิวพรรณแบบมีฝุ่น หมายเลข19นะครับนะ ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับนะดูชมอีกประมาณสัก5-6 รายการนะพี่นะ5-6 รายการมี25รายการนะครับนี่องค์นี้รายการที่20นะครับ รายการที่20พระสมเด็จ นี่ครับพี่เนื้อหาสวยๆก็มีคราบไข่นะพี่นะมีคราบไข่ นะครับเดิมๆ หมายเลข20ครับ ต่อไปหมายเลข21นะครับนะองค์นี้หมายเลข21นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับนะมีการลงทองเก่านะพี่นะคราบมีลักมีการลงรักลงทองเก่า นี่ครับมีเส้นบังคับแม่พิมพ์นะพี่นะ นี่ ลายแตกลายนะครับพี่นะแล้วก็มีคราบลักเนี่ย นะครับติดอยู่ตามในซอกนะพี่นะ เนื้อหานะครับนี่เนื้อหาออกสีนวลๆนะพี่นะสีนวลๆ หมายเลข21นะครับหมายเลข21ไปกันต่อนะครับไปกันต่อหมายเลข22นี่ครับพี่หมายเลข22เกรดเรียวสวยจัดเลยนะพี่นะองค์นี้ มาพร้อมตลับนะครับ เนื้อหาสีสันสวยๆนะครับพี่นี่ หมายเลข22นะครับตรงนี้หมายเลข22หลังก็มียุบยุบนะครับนี่หลังก็มียุบยุบแบบลายแบบ ยุบยุบยับยับเนี่ยครับ เป็นเส้น หมายเลข22ครับหมายเลข22ต่อไปหมายเลข23นะครับพี่อยู่ดูตรงนี้ครับพี่ลายแตกสังคโลก หมายเลข23 นี่ครับพี่มีก้อนมวลสารเม็ดดินนะพี่นะ พระกำแพง นี่ครับพี่หมายเลข23นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่พิมพ์ใหญ่ฟอร์มสวยเลยพี่นะครับลายแตกสังคโลกทั้งองค์นะพี่ นะครับหลังเป็นหลังเรียบนะพี่นะหลังเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆครับพี่ ใครรูปภาพไม่ชัดเจนนะพี่นะนี่น้องแนะนำให้ออกแล้วเข้าใหม่นะครับพี่นะออกแล้วเข้าใหม่นะครับสามารถเข้ามารับชมได้ นะครับ ภาพจะได้แบบมี สูงขึ้นนะครับแล้วเหมือนแบบว่าเป็นค่ามาตรฐานสูงขึ้นนะครับภาพจะออกมาละเอียด ดูชัดเจนนะครับพี่ขนาดไม่ลงกล้องนะพี่นะดูเนื้อนี่ รายการนี้หมายเลข24นะครับหมายเลข24น้องมีมาเยอะมาแบ่งเยอะนะพี่นะอยากจะแบ่งมาละสัก30รายการนะพี่นะ30รายการ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับพี่นะ รับชมคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับพี่สามารถคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์นะครับใต้คลิปวิดีโอให้น้องด้วยนะครับนะ เป็น แบ่งปันพระ เหมาพระบ้านกันนะพี่นะพระเหมาพระบ้านนะครับช่วงบ่ายๆก็ รายการเบญจภาคีนะพี่นะช่วงเช้าๆก็อาจจะเป็น พระเหรียญเกจิคณาจารย์นะครับและเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับก็คอยรับชมกันดูนะครับพี่ นะครับสำหรับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับนะบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เนื้อสวยนะพี่นะรายการสุดท้ายเลยครับพี่รายการสุดท้ายนะ คาบกุเต็มๆนะครับพี่ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ คาบกุนี่ นะครับนะกริปเลยพี่นะครับ นะครับนะหมายเลข25นะครับ วันนี้ก็มี25รายการนะครับมาแบ่งปันกันนะพี่นะสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามนะครับนี่ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ0620890157 ID Line ก็0620890157เช่นเดียวกันนะครับหรือสแกน QR Code ได้ครับพี่ สามารถสแกนเข้ามาเลยนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมกันครับ ก็ฝากเน้นย้ำกันนะครับพี่นาร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดกับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะเดินทางคือรถลงเรือก็ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับ เฮงๆรวยๆมี โชคมีชัยครับสวัสดีครับ